ถ้าชีวิตเริ่มเบื่อหน่ายนะครับ ให้ทำสิ่งนี้เลยนะครับ หลายคนรู้สึกว่าตื่นมาแล้วมีใครเป็นบ้างไหมที่รู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นเลยชีวิตแบบดูหมดพลังนะครับ ถ้าใครก็ตามชีวิตเป็นแบบนี้นะผมแนะนำว่าให้เลือก เปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเมืองนอกแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้เลือกเปลี่ยนสถานที่บ้าง เช่น อาจจะเปลี่ยนที่ทานอาหารบ้าง เปลี่ยนที่ทำงานบ้าง เปลี่ยนไปนั่งร้านกาแฟบ้างเนี่ย เพื่อให้สมองของเราเนี่ยไม่จำเจนะครับ สมองเรามีข้อเสียคือ เวลาที่มันจำเจเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่าย อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ อย่าคิดว่าเราเป็นคนคิดลบไม่ใช่หรอกบางที ความทรงจำของสมองแต่ละคนเนี่ยมีความชินชาแตกต่างกันนะครับดังนั้นใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองเบื่อหน่ายก็เปลี่ยนบ้างนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนชอบเที่ยวมากนะครับ รอบนี้ผมแค่พาลูกสาวมาดูว่า ลูกสาวตอนม.4 เนี่ยเขา plan ว่าเขาจะไปเรียนเมืองนอก เราก็เลยพาเขามาดูนะครับ อิตาลีก็เป็น choice หนึ่งนะครับ ที่พามาดูนะครับลำดับต่อไปคือสวิตเซอร์แลนด์ แคนาดา อังกฤษนะครับ แล้วก็อาจจะมีออสเตรเลียด้วยนะครับในอนาคตเนี่ย อันนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เป็น ตึกตึกหนึ่งในอิตาลี โรมนะครับอยู่ในโรมนะครับจริงๆผมว่าเนี่ยถ้าเราแค่ย้ายสถานที่สักหน่อยนะครับ เราจะมีแรงบันดาลใจ เราจะมีพลังงานดีๆอีกเยอะเลยนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มหมดไฟแล้วนะครับ ให้เปลี่ยนบางสิ่งในชีวิตเล็กๆ น้อยๆนะครับ แล้วผมเชื่อเลยว่าพลังจะกลับมา ส่วนใครก็ตามชอบความรู้ในคลิปนี้นะครับ ถ้าใน YouTube ฝากกดกระดิ่ง ถ้าใน Facebook ฝากกดติดตาม แล้วก็ กด See First ด้วยนะครับ แล้วพบกับความรู้เจ๋งๆ กับหมอทีมคลิปหน้า แล้วพบกันสวัสดีครับ